ครับ คราวนี้มาดูของอ่า GeForce RTX นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ของ Inno ทรี ดี นะครับ iChill นี่ครับ iChill Inno ทรี ดี
ใช่ อันนี้สวย
รุ่นนี้ผมไม่เคยได้มาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าดูรูปภาพแล้วสวยนะครับ เอ็กซ์ สาม Red
สีแดง
ดูนะครับ มี low noise แล้วก็สามารถ overclock นะครับ สี่ เค นะครับ อันนี้ก็คือสามารถไปจูน ไอ ที ที่ดาวน์โหลด from inno dot com ทรี ดี dot com นะครับเอาโอเค มาแกะมาดูครับ รูปร่างเป็นอย่างไรอ่าบริษัทไหนอยากให้มาเปิดนะครับ สามารถส่งมาให้ได้นะครับ ผ่านช่องของผม อืม ไม่คิดตังค์ครับ รุ่นไหน
รีวิวให้ฟรี
รีวิวให้ฟรี เพราะว่าไม่ได้ใช้จริง นี่ครับ เปิดมาแบบสดๆเลยนะครับ นี่แกะใหม่ๆเลยนะครับ เนี่ย ก็จะมี
ใบอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้ของเขา
การรับประกัน
เออ
เดิม
เปิดแล้วครับนี่ครับ ขนาดเจ้าของเขาก็ยังไม่ได้เปิดดูนะครับนี่ผมดูเลยนี่ นี่
มีแถมอะไรไม่รู้
แถมไฟเบอร์อะไรมาใส่สักอย่างตรงไหนไม่รู้แหละ
แถมน็อตด้วยครับ
นะครับ อืม มีแถมน็อตด้วย สายไฟล่ะแถมไหม
ไม่
ไม่มีนะครับ ตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่อเฮ้อเลยครับ อันนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้แบบเกือบชัดเจนมาก นี่
โอ้โห
โอ้ยอันนี้คือแบบมันจะหนากว่าเมื่อกี้ชัดเจนนะครับ เมื่อกี้จิกะไบต์อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ Inno ทรี ดี iChill นะครับ นี่ครับ พัดลม คราวนี้ก็จะสังเกตว่าตัวคอยท่อเนี่ยครับ เป็นไม่ใช่ทองแดงครับ คราวนี้เป็นเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจครับนี่ครับ เออ น้ำหนักหนักกว่าชัดเจนมาก หนักแบบสุดๆเลยนะครับ อืม อ่า ถ้าให้ดูจากกายภาพแล้วผมว่ารุ่นนี้น่าจะเย็นกว่า เพราะว่าหนึ่งมันมีความโปร่งมากกว่า มีพื้นที่มากกว่า แล้วก็ท่อของท่อของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ทองแดงนะ มันเป็นทองแดงเคลือบหรือเป็นเงินก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าเป็นสีออกวาวๆนะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีพอร์ตสี่พอร์ตนะครับ เหมือนกันนะครับ ตอนนี้กำลังจะมืด มี display สอง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ
สอง
สอง คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ครับ ข้างหลังครับ
โลโก้
อันนี้เป็น
ไอซี
อะไรไม่รู้ ไม่ได้ดู
เป็นเพจ
ฮะ
น่าจะเป็น อลูมิเนียมเหมือนกัน
ไออลูมิเนียมเหรอ
ใช่อลูมิเนียม
อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นสีใสๆนะครับ ตรงนี้ นี่ นี่ตัวชิปอยู่นี่ครับ ตัวชิป
สำหรับตัวนี้ดีหน่อย
ดีหน่อย
ตัวนี้พอร์ตเดียว
เออ ข้อดีของเขาคือใช้ไฟแค่
เออ แปด
แปด pin ตัวเดียว
ใช่
นะครับ
ไม่เปลืองพอร์ต
ไม่เปลือง port ไม่เปลืองสายด้วยนะครับ ตัวนี้เหมาะมาก โครงสร้างดี เดี๋ยวจะไปดูให้อีกทีนึงว่าเป็นยังไงเรื่องความเย็นนะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ โอเคสำหรับ ichill INNO ทรี ดี ครับ ขอรีวิวเพียงเท่านี้แกะกล่องใหม่ๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ